สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เสนอเรื่องประกาศเกณฑ์ความพิการฉบับใหม่ของขวัญปีใหม่สำหรับผู้พิการ ปัจจุบันคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการมีจำนวน สองล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สามจุดสามสี่ ของประชากรทั้งประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาการใช้หลักเกณฑ์ทางกายภาพส่งผลให้คนพิการส่วนหนึ่งไม่สามารถเข้าถึงหลักเกณฑ์และไม่สามารถทำบัตรประจำตัวคนพิการได้ทำให้ไม่ได้รับสิทธิที่ควรจะได้รับจากภาครัฐ ล่าสุดได้มีการประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องประเภทและหลักเกณฑ์ความพิการ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับผู้พิการ โดยมีการปรับปรุงเกี่ยวกับประเภทและหลักเกณฑ์การตรวจสอบให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้น เช่นคนตาบอดข้างเดียว นิ้วมือขาด นิ้วเท้าขาด หรือมีลักษณะอวัยวะในร่างกายไม่ครบ สามสิบสอง ประการ เพื่อทำให้คนพิการสามารถทำบัตรประจำตัวคนพิการ และรับสิทธิสวัสดิการจากภาครัฐได้มากขึ้นเพื่อสร้างความเท่าเทียมในการยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่คนพิการทุกคน อย่างไรก็ตามการรับสิทธิ์คนพิการขึ้นอยู่กับความสมัครใจในการเข้าทำบัตรประจำตัวคนพิการ หรือการใช้สิทธิสวัสดิการคนพิการ ทั้งนี้ภายหลังจากประกาศดังกล่าวมีผลบังคับใช้แล้ว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จะมีการจัดทำคู่มือการวินิจฉัยและตรวจประเมินความพิการรวมถึงความพิการทางสังคมให้สอดคล้องกับประกาศต่อไป สำหรับประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องประเภทและหลักเกณฑ์ความพิการ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการกำหนดประเภทความพิการออกเป็นเจ็ดประเภทคือความพิการทางการเห็น การได้ยินหรือสื่อความหมาย การเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย ทางจิตใจหรือพฤติกรรม ทางสติปัญญา ทางการเรียนรู้ และความพิการออทิสติก ซึ่งแต่ละประเภทมีการกำหนดหลักเกณฑ์ความพิการแตกต่างกัน ในกรณีที่บุคคลใดมีสภาพความพิการที่สามารถเห็นได้โดยประจักษ์ หรือสามารถวินิจฉัยได้จากปัจจัยทางสังคม หรือพฤติการแวดล้อม เช่นการวินิจฉัยโดยพิจารณาจากข้อมูลที่บ่งชี้สภาวะสุขภาพ และความเป็นอยู่ของบุคคล ทั้งทางด้านการทำงานของร่างกาย และโครงสร้างของร่างกาย จิตใจ การปฏิบัติกิจกรรมของแต่ละบุคคล ความสามารถในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือสภาวะสุขภาพของบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ผู้มีอำนาจออกบัตรจะออกบัตรประจำตัวคนพิการ โดยไม่ต้องให้มีการตรวจวินิจฉัยตามวรรคหนึ่งก็ได้ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ที่อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประกาศกำหนด ขณะที่ผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการอยู่ก่อนหน้านั้น ให้ใช้บัตรประจำตัวคนพิการนั้นต่อไปจนหมดอายุ โดยไม่ต้องวินิจฉัยความพิการใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ประชาชาติ ดอท เน็ต